ไหนให้เพื่อนๆดูหน่อย ไหนยิงนี่ยิง โห เท่อะเท่อะโอ้โหไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้วได้ได้ได้ปืน ดูดูน้องบีมไม่ค่อยจะเห่อเห่อปืนไม่ ตอนนี้น้องบีมแวะซื้อโดนัทก่อนนะครับ
ต้องเลือกเลยเอาคอนเดลิงนะ
นี่เอาอันไหนดี
ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ไงอย่างละชิ้น
เอาไปยิงโดนัททำไมนะ
น้องบีมชอบอ่ะ
น้องบีมน้องบีมยิงปืนอยู่นะบิ๊กซี นี่เขาดูตัวเองในในวงจรปิดอยู่นะ